สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเฉลยข้อสอบของ AIME ของปี สองพันยี่สิบสาม กันนะคะ จากโจทย์ก็คือให้รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว มุม A เท่ากับ เก้าสิบ องศา อ่า คือตรงนี้นะคะ มีจุด P ภายใน คือตรงนี้ รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ที่มุม พี เอ บี พี เอ บี จะเท่ากับมุม พี บี ซี และจะเท่ากับมุม C P C A นะคะ และเขาให้ เอ พี เท่ากับ สิบ อ่ะ ก็คือตรงนี้เท่ากับ สิบ โจทย์ถามว่าจงหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี อ่ะ ทีนี้เราให้มุม พี เอ บี เท่ากับมุม พี บี ซี และเท่ากับมุม พี ซี เอ เท่ากับเซตา อ่ะ มาเขียนตรงนี้กัน เซตา เซตา อ่ะ ต่อไป จะได้มุม พี เอ ซี เท่ากับ เก้าสิบ องศา ลบกับเซตา อ่ะ ไปดูมุม พี เอ ซี พี เอ ซี ตรงนี้ จะเป็น เก้าสิบ องศา ลบด้วยเซตา อ่ะ ต่อไปมุมไหนต่อ มุม A ชึบ นี่เป็นมุม A P C จะเท่ากับ เก้าสิบ องศา อ่ะ มุม เอ พี ซี ก็คือมุมนี้ เก้าสิบ องศา ใช่ไหมคะ อืม ทีนี้เรายังได้มุมไหนอีกคะ เราจะได้มุม P B A ก็คือตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้จะเท่ากับ สี่สิบห้า องศาลบเซตา แล้วเราจะได้มุมไหนด้วยคะ จะได้มุม P C B ตรงนี้ก็เท่ากับ สี่สิบห้า องศาลบด้วยเซตา อ่ะ เขียนตรงนี้ มุม P B A เท่ากับมุม P C B เท่ากับ สี่สิบห้า องศาลบด้วยเซตา อ่ะ เราจะเห็นว่า รูปสามเหลี่ยม เอา โอ P A B อ่ะ รูปสามเหลี่ยม P A B รูปนี้ จะคล้ายกับรูปสามเหลี่ยม P B C อ่ะ P B O O P B C คล้ายกันนะคะ ได้จะได้ อัตราส่วน ของ ความคล้าย ของรูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้นะคะ คือ P A หารด้วย P B จะเท่ากับ P B หารด้วย P C จะเท่ากับ A B หารด้วย B C เดี๋ยวเราจะอ่านเป็นว่า P A ต่อ P B เท่ากับ P B ต่อ P C และเท่ากับ A B ต่อ B C นะคะ เขาให้อะไรมาแล้วทีนี้ เขาให้ A P ใช่ไหม A P กับ P B ก็เหมือนกันนะคะ สามารถสลับตัวกันได้ ก็คือจะได้ สิบ ต่อ P B จะเท่ากับ เศษ หนึ่ง ส่วนด้วย รูทสอง อ่ะ ดังนั้น พี บี ก็จะเท่ากับ สิบ รูทสอง อืม เราจะเห็นได้ว่าพอเราได้ พี บี เท่ากับ สิบ รูทสอง แล้วนะคะ เราจะได้ของ พี ซี ด้วย พี ซี ก็จะเท่ากับ ยี่สิบ อืม ต่อไป เราต้องหา เอ บี อ่ะ โอเค เอ บี หา เอ บี ต่อ หา เอ บี โอ้ เอ ซี สิ ใช่ไหมคะ เอ ซี จะเท่ากับรากที่สองของสิบยกกำลังสองบวกด้วย ยี่สิบ ยกกำลังสอง จะเท่ากับ สิบ รูทห้า อืม ทีนี้เรามาหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมรูปนี้กันนะคะ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม A B C กับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง ซึ่งก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับ เอ บี แล้วก็คูณกับ เอ ซี โอเค จะได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณสิบรูทห้าคูณสิบรูทห้าจะได้เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ หน่วยเป็นตารางหน่วย โอเค อ่ะ แสดงว่าข้อนี้เขาถามพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งก็คือพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ข้อนี้จะเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ ตารางหน่วยค่ะ